ก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับช่อง RD RIAMOND กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม ไม่รู้นะครับ เพราะว่าอ่านไม่ออก เกมชื่ออันนี้ N อะไรวะ Enlisted เนาะไม่รู้อะโอเค เกมนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในเกมเอ้ยมาอยู่นี่ลืม เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับ เราไปเล่นกันเลยนะครับ เล่นอยู่นะครับผมอาจจะเล่นกากหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งไงผมเล่นกากเพราะผมเล่นไม่ค่อยเก่ง ผมก็จะยิงมั่วๆหน่อยนะครับ มันเห็นมา ผมอาจจะยิงมั่วๆหน่อยนะครับ แป๊บนึงอ๋อ เล่นอะไรดีอะยิงอะไรดีอะ เฮ้ยได้ไงได้ไง เอ้าเมื่อกี้เห็นอยู่ตัวหนึ่งได้ไงได้ไงเต็มเลย โอ้ยยิงไม่โดนแม่งเลยยิงไม่โดนสักนัดเลย โดนไม่โดนวะ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน ไปขับรถถัง นะครับรถถังก็จะขับโคตรยากก็บอกเลย ไปแล้วไปแล้ว รถถังไปแล้วปัง น่าเห็นปะโดนตายละป่ะคลิปนี้ก็ให้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเก่งๆให้ด้วยนะครับก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบายอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์ไม่ได้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บายดีเยอะวะไปละบายบายบาย บายบายบาย บายครับบาย